สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นการดูดวงความรักของท่านที่เกิดในราศีมังกรนะคะ หรือชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้นะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ซึ่งจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะคะ ก็ถือว่าเป็นพลังงานโดยส่วนคนส่วนใหญ่นั่นเอง อาจจะไปตรงกับบางคนและไม่ตรงกับบางคน ทำไมถึงเป็นแบบนั้น มันมีปัจจัย มันมีดวงดาวในแต่ละคนในแต่ละวันเกิดนะคะ ซึ่งจะมีดวงดาวตั้งรับจะแตกต่างกัน มันถึงเรียกได้ว่าเป็นดวงโดยรวมนั่นเองนั้นนะคะ ซึ่งมันอาจจะมีอิทธิพลจากดวงดาวที่อยู่ในแต่ละในแต่ละดวงชะตาเป็นตัวแปรที่ทำให้เหตุการณ์นั้นอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็เป็นได้นะคะ พลังงานนี้มันก็จะเป็นพลังงานโดยรวมนั่นเองค่ะ แต่ถ้าใครอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลย เป็นการตั้งจิตถึงดวงชะตาของคุณเลยโดยตรงนะคะ ตามวันเดือนปีเกิดของคุณเลย แนะนำให้คุณแอดไลน์ ไอ ดี มาค่ะ เพื่อที่จะสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัว ก็จะได้เป็นพลังงานโดยตรงที่ไดเรกถึงคุณเลย อันเนี้ยจะไม่ข้องเกี่ยวกับใครแล้วนั่นเองนะคะ เราจะเริ่มจากพลังงานของคนที่มีคู่ก่อนค่ะ ตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสด เป็นพลังงานแบบนี้ไล่เรียงกันไปนั่นเองนะคะ เราจะมาดูว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ดวงชะตาเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร เริ่มจากคนที่มีคู่ก่อนเลยนะคะ มาดูซิว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ความรู้สึกของคุณเป็นเช่นไรกันบ้าง ราชินีน้ำแข็งมาเลยนะคะ Queen of Swords ค่ะ Justice Ten of Pentacles Three of Cups และสุดท้าย High Priestess นั่นเอง ชีวิตของคุณในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ย มันพลังงานมันเป็นลักษณะของความรู้สึกที่คุณอยากจะจัดระเบียบหรืออยากจะทำอะไรนะคะ ในเรื่องราวความรักชีวิตครอบครัวให้มีความมั่นคงนะคะ ให้มีความสุขมากยิ่งขึ้น อาจจะจัดระเบียบในแง่ของการเงินก็ได้ หรือจัดระเบียบในแง่ของการใช้ชีวิตนะคะ การตั้งกฎเกณฑ์อะไรต่างๆ ให้กับคนที่อยู่ภายในครอบครัวของคุณเนี่ย ได้เดินตามกฎเกณฑ์ที่คุณตั้งไว้ คุณมักจะเป็นคนที่ คิดแล้วจะลงมือทำนะคะ จะปฏิบัติจะทำอะไรบางครั้งสิ่งที่คุณกระทำเนี่ยมันก็ดูไร้หัวใจไปนิดนึง มันก็ดูเหมือนไม่ค่อยยืดหยุ่นสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยอรุ่มอร่วยให้กับคนอื่น เพราะคุณจะคอยตั้งกฎตั้งเกณฑ์เงื่อนไขต่างๆนานาในเรื่องราวของความรักและความสัมพันธ์ รวมไปถึงเรื่องราวของครอบครัวด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณมองว่าสิ่งที่คุณตั้งหรือสิ่งที่คุณคิดเอาไว้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีกับครอบครัวคุณ และคุณก็พยายามโน้มน้าวให้ทุกคนเนี่ยนะคะ ฟังคุณแล้วก็ให้ปฏิบัติตามในสิ่งที่คุณได้วางหลักเกณฑ์เอาไว้ อันนี้เป็นพลังงานของคุณที่มันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ เอ่อ ล้วนแล้วแต่ มันนำความสุขความมั่งคั่งในเรื่องของการเงินเข้ามาให้กับครอบครัวคุณก็เป็นได้ บางครั้งก็อาจจะเป็นในเรื่องของการจัดระเบียบการใช้จ่ายเงินนะคะ การทำอะไรค่อนข้างจะเป็นสเต็ปเป็นขั้นเป็นตอน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อที่จะทำให้ อ่า เรื่องราวของส่วนรวมได้มีความสุขกันมากขึ้น นะคะ อันนี้เป็นพลังงานของคุณคุณชาวราศีมังกรในช่วงเดือนพฤศจิกายน ทีนี้เรามาดูคู่ของชาวราศีมังกรซิว่าเป็นเช่นไร Seven of Wands ค่ะ Six of Pentacles Devil The Lover และ Two of Swords นะคะ ไม่แปลกใจว่าทำไมชาวราศีมังกรถึงจะต้องจัดระเบียบนะคะ การใช้จ่ายเงินต่างๆ เพราะดูเหมือนคู่ของชาวราศีมังกรจะเป็นคนใจดีมากเกินไปนะคะ ทำงานเยอะใจดีมากเกินไป แล้วก็บางทีก็ ใช้จ่ายเงินโดยที่ไม่คำนึงถึงคนในครอบครัว บางทีใช้จ่ายเพื่อลูกน้องเพื่อบริวารมากจนเกินไป หรือใครมาขอหยิบยืมหน่อยเขาก็ให้นะคะ ให้โดยที่แบบว่าง่ายๆอะไรประมาณนี้ มันก็เลยทำให้ ระเบียบการจัดการในด้านของการเงินไม่ค่อยที่จะรอบคอบสักเท่าไหร่ คุณคุณชาวราศีมังกรเลยต้องเข้ามาจัดระเบียบนะคะ ถ้าคุณสองคนอยู่ในการเงินที่มันเป็นกระเป๋าเดียวกันเนี่ย แล้วชาวราศีมังกรเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้าง กำหนดกะเกณฑ์หรือว่า ค่อนข้างที่จะสตริกแล้วเนี่ย แล้วถ้าเจอคู่ที่ใช้จ่ายเงินเยอะนี่นะ มันก็เลยทำให้ ชาวราศีมังกรเนี่ยจะต้องเข้ามาจัดระเบียบและควบคุมการเงินตรงนี้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น มันก็จะส่งผลดีต่อครอบครัวนั่นแหละนะคะ ซึ่งตัวเขาเองอาจจะไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่ เพราะตัวเขาเองอาจจะใช้จ่ายเงินได้อย่างไม่เต็มที่ บางทีก็ให้คนนู้นให้คนนี้ได้อย่างไม่ไม่สะดวกราบรื่นสักเท่าไหร่ มันก็เลยส่งผลทำให้เขาอึดอัดไปนิดหนึ่งในแง่ของ อ่า การใช้ชีวิตส่วนตัวหรือการตัดสินใจอะไร โดยที่เขาตัดสินใจ เองไม่ได้ทุกเรื่องแล้ว เพราะว่าคุณคุณชาวราศีมังกรน่าจะเข้าไปครอบงำหรือควบคุมการใช้จ่ายเงินทุกอย่างทุกบาททุกสตางค์นะคะ คุณอาจจะเอาข้อดีของการที่คุณเข้ามาจัดระเบียบการเงินเนี่ยมันทำให้ครอบครัวคุณมีความมั่นคงขึ้นมาชูประเด็นนี้เข้ามา เขาก็จะยอมตามอย่างที่ชาวราศีมังกรต้องการ ทีนี้มาดูซิว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร Ace of Ultimates นะคะ Two of Wands ค่ะ Hermit อืม Nine of Pentacles และ Four of Pentacles มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยนะ มันมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น มันอาจจะมีใครคนนึงแหละรู้สึกอึดอัดเหมือนกับว่า ใช้อะไรไม่ได้ตามอำเภอใจนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณสองคนเนี่ยเป็นบัดดี้กัน หรือเป็นคนที่เขาเรียกว่าใช้เงินกระเป๋าเดียวกันเนี่ย แล้วมีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยคอยถือหางหรือคอยควบคุมการเงินไว้ มันจะส่งผลทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเต็มไปด้วยความมั่งคั่งและมั่นคงในระยะยาว คุณจะสามารถมีเงินเก็บได้มากขึ้น และสามารถที่จะเอาไปลงทุนต่อยอดทำอะไรได้อีกมากมายเลย เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์ตรงนี้เชื่อว่าชาวราศีมังกรค่อนข้างคิดถูกในการที่จะเข้าไปควบคุมทุก บาททุกสตางค์ของคนรักและคู่ครองเพื่อส่งเสริมให้เขาเนี่ย เอ่อ มีสติมากขึ้นในการใช้จ่ายเงิน ไม่งั้นนะ การเงินก็จะพร่องไปโดยที่คุณไม่รู้ว่าเขาเอาไปใช้อะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวมันจะเรื่องเงินมันก็จะกลายเป็นชนวนเหตุทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งต่อกันได้ง่ายนั่นเองนะคะ อ่ะ มาดูซิว่าไพ่ Romance Angel จะให้คำแนะนำอะไรอีกนะ Free yourself นะคะ Reconciliation Passion Very soon Let's go of control issue นะคะ ในสถานการณ์นี้ปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติมากที่สุด อืม ถ้าเกิดว่า คุณคุณชาวราศีมังกรคิดอยากจะควบคุมและ control คนรักและคู่ครองนะคะ ก็ต้องควบคุมอย่างเป็นธรรมชาติ อาจจะให้เหตุผลในหลายมิติให้เขาฟังเพื่อ ให้เห็นโน้มน้าวให้เห็นประโยชน์ของครอบครัวและประโยชน์ของส่วนรวมนะคะ จริงๆแล้วคุณสองคนก็มีพื้นฐานจากความรู้สึกที่ดี ความรักที่ดีที่มีต่อกัน บางทีการเข้าไปจัดระเบียบเนี่ยมันอาจจะทำให้ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยรู้สึกอึดอัดในเรื่องของการใช้จ่ายเงินไปบ้าง แต่ถ้าเกิดว่าทำได้บ่อยครั้งบ่อยครั้งเข้า ความมั่งคั่งมั่นคงมันจะเกิดขึ้นในระยะยาว และความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆด้วย ไพ่อะส่งผลที่ดีหมดเลยนะ Free yourself reconciliation passion very soon แล้วก็ let's go off control issue ก็คือยังไงก็แล้วแต่คุณเข้ามาควบคุม control มันก็ส่งผลดีต่อชีวิตครอบครัวของคุณทั้งคู่แหละ มันจะทำให้เกิดความสุขและความอบอุ่น แล้วเขาจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่า เออ สามารถที่จะเห็นคุณเป็นที่พึ่งได้ เห็นคุณเป็นคนจัดระเบียบเรื่องของ อ่า ต่างๆในการในการที่จะทำให้ครอบครัวไปในทิศทางที่ดี ถ้ายิ่งคุณสองคนมีลูกกันแล้วนะ ทุกอย่างเนี่ยมันก็จะต้องคิดเยอะในเรื่องของการที่จะสร้างความเติบโตให้เกิดขึ้นในครอบครัวนั่นเอง เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมังกร ถ้าคุณคิดว่าการที่คุณเสนอไอเดียนี้แล้วเขาไม่ฟังคุณ คุณอาจจะต้องค่อยๆพูดค่อยๆจากันทีละนิดทีละหน่อย แล้วก็ให้เหตุผลที่น่าคิดกับเขามากยิ่งขึ้น เพื่อโน้มน้าวใจเขา เพื่อให้คุณได้เข้าไปจัดระเบียบในด้านของการเงิน เพื่อทำให้ครอบครัวเติบโตได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะคะ โอเค จบแล้ว เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ มาถึง part ของคนคบคนคุยชาวราศีมังกรแล้ว มาดูสิว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้พลังงานของคุณเป็นเช่นไร Two of Wands ค่ะ เป็นพลังงานแห่งการรอคอย อื้อหือ Lover ความรักที่อาจจะเกิดขึ้นแล้วอยู่ห่างกัน ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกัน Nine of Pentacles มีเกณฑ์ในเรื่องของความโดดเดี่ยวแบบนิ่งๆ แต่ในใจมีความรู้สึกที่คิดถึงโหยหานะคะ อยากจะอยู่ใกล้ อยากจะสัมผัส อืม แต่บางทีก็ คุณก็ค่อนข้างมีความขัดแย้งในตัวเอง ไม่น้อยเลยทีเดียว บางครั้งอยากอยู่ใกล้อยากสัมผัสนะ แต่พอเวลาเขาเข้ามาวุ่นวายกับคุณมากจนเกินไป คุณจะรู้สึกอึดอัด เพราะความเป็น strength ของคุณนี่แหละ ก็คือคุณอยากจะทำอะไรคุณก็ทำได้ไม่สะดวกไม่เต็มที่ มันก็ส่งผลทำให้เกิดความรู้สึกปะทะกันได้ง่าย ถ้าอยู่ใกล้ชิดกันเกินไป แต่ถ้าอยู่ห่างกันจะคิดถึงกันจะโหยหากัน จะมีความรู้สึกว่าอยากจะเข้าใกล้ อยากจะแบบใช้เวลาต่อกันและกันมากยิ่งขึ้น อืม แต่พอเวลาที่แบบเขาเข้ามาใกล้จริงๆแล้วปุ๊บเนี่ย บางทีคุณก็อาจจะมีข้อขัดแย้งอะไรบางอย่าง ถกเถียงกับเขาหรือไม่ค่อยยอมเขา มันก็เลยทำให้คุณอยู่ในสภาวะแห่งความ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เบื่อๆอยากๆอะไรประมาณเนี้ย เบื่อๆอยากๆนะ พอเวลาห่างกันก็คิดถึงอยากเจอ แต่พอเวลาอยู่ใกล้มากๆก็รู้สึกรำคาญหงุดหงิดงุ่นง่าน อยากจะมีความเป็นส่วนตัวเนี่ย มันเป็นพลังงานที่มันขัดแย้งกันในตัวตนของคุณนั่นเอง ทีนี้เรามาดูซิว่าแล้วพลังงานเขาเป็นเช่นไรนะคะ คนที่คุณคบคนที่คุณคุยอยู่ด้วย เจ็ดถ้วยค่ะ อืม Five of Cups Ace of Cups The World Knight of Cups อืม ตัวของคนคนนี้นะ ก็ค่อนข้างเป็นคนมีเสน่ห์นะ มีตัวเลือกเข้ามาหาเขาด้วย ณ ขณะนี้ ณ ช่วงนี้เขาอาจจะไม่ค่อยได้อยู่ใกล้ชิดคุณ ห่างจากคุณ มันทำให้คุณคิดถึงเขา แต่ตัวเขาเองเนี่ยเหมือนกับว่า บางทีอะเจอเศษอารมณ์กับ จากการที่คุณเหวี่ยงเขามากเกินไปอะ ทำให้เขารู้สึกไม่มั่นใจ ทำให้เขารู้สึกว่าสับสนว่า เอ๊ะ จริง ๆ แล้วอะ คุณต้องการเขาจริงหรือเปล่า คุณชอบเขาจริงหรือเปล่า เขาบางครั้งเขารู้สึกสับสน แล้วเขาก็รู้สึกไม่เข้าใจความเป็นคุณ บางทีเขาก็เลยตัดใจออกมาจากคุณ เวลาที่คุณเหวี่ยงเขามากๆ เขาก็เลยห่างจากคุณออกมา เพื่อกลับมาทบทวนดูว่า เออ จริง ๆ แล้วคุณมีใจให้กับเขาคนเนี้ยอย่างเด่นชัดหรือเปล่า ในขณะที่เขาออกมาทบทวน เขาก็เปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นตัวของเขาเองเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ แล้วก็เป็นคนที่แบบมีคนเข้ามาหาเขาอยู่ตลอดนะ ซึ่งบางทีแล้วอะคุณก็อาจจะคิดว่า เขาอะยอมคุณ อืม นะคะ ว่าเขาไม่มีใคร แต่จริงๆเขามีตัวเลือกเข้ามาอยู่ตลอดเวลานะ เพราะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะ อ่า โอเพน ให้กับคนทั่วๆไป คือ อ่า เปิดใจให้กับคนอื่นๆได้ง่าย เพราะฉะนั้นในช่วง พีเรียด นี้ชาวราศีมังกรนะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่คุณคบคนที่คุณคุยอยู่ด้วยนะ อย่าไปเหวี่ยง อย่าไปวีนเขามาก อย่าไปทำท่าขัดย้งขัดแย้งเขาเยอะ เพื่อทำให้เขาเกิดความรู้สึกสับสน แล้วมันจะทำให้เขาเรียกว่าโดน คุณจะโดนตัดแต้มคะแนนของคุณออกไปโดยไม่รู้ตัว เพราะว่าตัวเขาเองเขาก็จะเปิดโอกาสให้กับคนอื่นเข้ามาคุย เข้ามารู้จัก มาทำความสนิทชิดเชื้อด้วย เพราะมันเหมือนกับมีคนจะพยายามเข้าหาเขาอยู่นะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูซิว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณมันจะเป็นเช่นไรนะคะ Two of Chalices ค่ะ ก็ยังรักแหละ อืม แต่นิ่งเฉย อืม นะคะ ก็ยัง ก็ยังรู้สึกดีด้วย แต่พยายามไม่แสดงออก ไม่พยายามที่จะพูดจาหวานๆใส่กันอะไรประมาณนี้ Six of Ultimates King of Pentacles เหมือน เหมือนไม่หวานอะ เออ ประมาณนี้นะคะ เหมือนไม่ค่อยหวานทางคำพูดทางวาจา แต่ถ้าเจอหน้ากันหรือได้ ได้เจอกันตัวๆเนี่ย การปฏิบัติการ treat กันเนี่ยมันจะดี แต่ถ้าเกิดว่าห่างกันปุ๊บเนี่ย เจอ เจอกันทาง message ทางข้อความเนี่ย จะไม่ค่อยหวานใส่กันสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นในคู่นี้ความสัมพันธ์นี้นะ ถ้าจะมองว่ามันมีความมั่นคงอยู่ไหม มันก็มีความมั่นคงอยู่นะ ใน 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 ในความรู้สึกนะ แต่ไอ้ความมั่นคงบางทีมันก็จืดชืดเกินไป จนกระทั่งมันไม่มีความหวือหวา หรือไม่มีความโรแมนติกนะคะ มันอาจจะ เหมือนกับเออรู้ว่ามีกันและกันอยู่แล้วไม่ต้องแสดงความรักต่อกันหรือไม่ได้แสดงความใส่ใจต่อกันเท่าที่ควรอะไรประมาณเนี้ยเพราะนั้นถ้าถามว่าใน period นี้เป็นเช่นไรความรักดูนิ่งไปนิดดูจืดชืดไปนิดดูไม่ค่อยหวานไม่ค่อยโรแมนติกระวังเวลาเขาเปิดโอกาสให้คนอื่นแล้วเขาไปเจอคนอื่นที่มันมีความหวานมากกว่ามีความโรแมนติกมากกว่าใจคนคนนี้นะที่คุณราศีมังกรคบอยู่ด้วยเนี่ยเขาอาจจะเป๋ไปข้างนอกได้ง่ายเพราะฉะนั้นเตือนให้คุณเนี่ยนะคะปล่อยความหวานของตัวเองออกมาบ้างอย่ากักกักไว้นะคะมีอะไรก็ ทำให้เขารู้สึกได้อย่าทำให้เขาสัมผัสได้ว่าคุณไม่ได้สนใจเขาหรือไม่ได้แคร์เขา อืม Codependency Give your relationship a chance. Soulmate. Love yourself first. To love อืมไพ่ออกมาในเชิงที่ค่อนข้างดี นะคะ ให้โอกาสกับความสัมพันธ์นี้หน่อยนะคะแม้จะรักตัวเองก่อนอันดับแรกแต่ว่าก็ให้ความสำคัญกับคนรักเขาอาจจะเป็นโซลเมทหรือเป็นความรักที่แท้จริงของคุณก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณผลักไสเขาหรือว่า แสดงท่าทีว่าไม่ได้สนอกสนใจเขามากจนเกินไปนี่แหละมันจะเป็นการผลักไสเขาออกไปเพื่อให้เขาไปเปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามาในชีวิตได้ง่ายเพราะฉะนั้นในสถานะคนคบคนคุยนะคะอย่าพยายามเอาแต่อารมณ์หรือเหวี่ยง ความรู้สึกที่ไม่ดีไปหาเขาบ่อยๆ เพื่อที่ทำให้เขาเกิดความรู้สึกสับสนแล้วเขาจะไม่เข้าเข้าใจคุณว่า นี่คุณรักจริงๆหรือว่าคุณแกล้งรักกันแน่อะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าความมั่นคงความชัดเจนในความสัมพันธ์นี้มีไหมมันมีอยู่ค่ะแต่ว่าถ้าเติมความหวานให้แก่กันและกันมากขึ้นนะคะยิ่งชัดเจนมากขึ้นมันก็ยิ่งมีความมั่นคงที่เต็มไปด้วยความโรแมนติกความหวานชื่นต่อกันมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าในพื้นฐานคุณสองคนก็ยังมีความรู้สึกดีๆที่เป็นเป็นสายใยเกาะเกี่ยว กันและกันเอาไว้ให้โอกาสกับความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะบางทีการรักตัวเองมากๆมันก็อาจจะต้องเขาเรียกว่าอะไรอะแบ่งที่หรือว่า แบ่งหัวใจให้เรา รู้สึกถึงใจเขาเอามาใส่ใจเราอะประมาณนั้นน่ะให้คิดให้รอบคอบถ้าเราทำแบบนี้เขาจะชอบไหมถ้าเราทำแบบนั้นเขาจะชอบไหมอะไรประมาณเนี้ยเอาใจเขามาใส่ใจเราแม้จะรักตัวเองยังไงก็ต้องแบ่งที่ว่างของหัวใจ ให้แก่กันและกันอย่างละครึ่ง มันก็ถึงจะอยู่ในหัวใจกันได้อย่างยาวนานนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นใน period นี้คนคบคนคุยยังไม่มีอะไรก้าวหน้าเพียงแต่ให้ลดความแข็งกระด้างของคำพูดและวาจาลง ให้เติมความหวานแก่กันเยอะๆ romantic feeling ก็จะกลับคืนมาอีกครั้งนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนโสดต่อนะคะ สวัสดีค่ะ มาถึง part ของคนโสด ชาวราศีมังกร ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ พลังงานของคุณเป็นเช่นไร ขึ้นมาด้วย King of Wands ค่ะ Queen of Pentacles Knight of Wands King of Chalices โอ้ Ace of Wands คนโสดนะ ในสถานะคนโสด ชาวราศีมังกร ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้มันเป็นช่วงเดือนที่คุณจะได้พบปะเจอเจอกับผู้คนมากมายหลายแบบนะคะ มีทั้งคนรุ่นราวคราวเดียวกัน และคนที่อายุมากกว่านะคะ โดยมากแล้วคุณจะคอนแทคเพื่อที่จะ ให้ประโยชน์ในแง่ของความเจริญก้าวหน้าในด้านของหน้าที่การงาน คุณอาจจะติดต่อกับผู้คนมากมายมากยิ่งขึ้นนะคะ มีทั้งคนที่รุ่นราวคราวเดียวกันและคนที่มากกว่า โดยมากจะเน้นไปที่คนอายุมากกว่านะคะ เข้ามาเพื่ออะไร เข้ามาเพื่อที่จะคอนแทคกันในแง่ของการงาน เข้ามาช่วยสนับสนุนและ support ทำให้การงานคุณขยับขยายและเติบโตไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เข้ามาเพราะเอ็นดูคุณ เมตตาคุณ อยากจะให้สิ่งดีๆกับคุณก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นคนโสดชาวราศีมังกรในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้พบปะและ contact กับผู้คนเยอะ เสน่ห์ค่อนข้างมีมากมายกับผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองนะคะอ่ะทีนี้มาดูซิว่ามีใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่านะ คนโสดชาวราศีมังกร Ace of Wands ค่ะ The Fool Nine of Swords Nine of Swords Queen of Cups King of Wands เสียดายที่แต่ละคนที่เข้ามาหรือโฟกัสคุณส่วนใหญ่ก็มีในเรื่องของการงานแทบจะทั้งนั้นเลย คุณอาจจะได้พบเจอกับลูกค้านะคะมากมายนะคะ ถ้าทำงานที่ต้องติดต่อเกี่ยวพันกับผู้คนเยอะๆ คุณมีเกณฑ์ที่จะเข้าไปประสานงานหรืออยู่ท่ามกลางผู้คนเหล่านั้น เพื่อให้มันเกิดความสอดคล้อง เพื่อให้มันเกิดความสมดุลเกิดขึ้นในด้านของหน้าที่การงาน แล้วมันจะส่งผลทำให้งานคุณเติบโตไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้น คุณอาจจะมีความเครียดมีความกดดันในแต่ละเรื่องแต่ละราวที่คุณเข้าไปยุ่งข้องวุ่นวายและข้องเกี่ยว เพราะว่ามากคนก็มากความ แต่ว่ามันก็เป็นสัญญาณหรือเป็นทรายเตือนที่ดีในแง่ของความก้าวหน้าในด้านของอาชีพและหน้าที่การงานของคุณ ความรักไม่ได้โชว์เลยนะคะ ไม่เห็นในเรื่องราวของความรักสักเท่าไหร่ แต่เห็นแต่เรื่องงานการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มีคนนำพามาให้คุณนะคะ Temperance ค่ะนะคะ มันจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะคะ Two of Wands อาจจะเป็นลักษณะของการเจอหุ้นส่วนมิตรภาพอะไรใหม่ๆ นะคะ มีในแง่ในแนวโน้มที่เราจะต้องใช้เงินอะไรบางอย่าง หรือเพื่อบริหารจัดการนะคะ เริ่มต้นในแง่ของการเงินที่ดีเข้ามาเป็นลักษณะของการลงทุนก็เป็นได้ค่ะ Hierophant ผู้ใหญ่จะ คอย support คอยช่วยเหลือคุณ หรือคอยที่จะเป็น backup ที่ดีให้กับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องแสดงฝีไม้ลายมือในแง่ของการงานมากหน่อย อืมนะคะ เพื่อจะให้ผู้ใหญ่รับรู้ เพื่อให้ผู้ใหญ่เนี่ยเขาเข้าข้างคุณมากยิ่งขึ้น อาจารย์แพทใช้ไพ่ บอสซ่ามาดูนะ อ่า สมดุลเวลานะคะ ขยับขยายหมายถึงการเติบโตจริงๆด้วยคุณ คนโสดชาวราศีมังกร โอ้ พระสังกัจจาย ความมั่งคั่งมั่นคงจะเกิดขึ้นนะคะ คุณจะมีเวลาว่าง มีพื้นที่ส่วนตัว โลกของฉันกำลังเข้ามา อืม และ จุดอิ่มตัวในที่สุดนะคะ อันสิ่งที่คุณเข้ามาวุ่นวาย ไม่ว่าจะกับคนกับงานกับอะไรก็แล้วแต่นะคะ จัดเวลาให้ดีค่ะนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะขยับขยายเติบโตและความมั่งคั่งมันจะเกิดขึ้น คุณจะรู้สึกมีอิสระในการที่จะใช้จ่ายเงินจนกระทั่งคุณถึงจุดอิ่มตัว เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาของเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในด้านของหน้าที่การงานของชาวราศีมังกรในสถานะคนโสด ถึงแม้ว่าความรักไม่มีแต่งานคุณดีไม่เข้าแบบดีแบบดีแบบเปลี่ยนแปลงไปที่ทางที่ดีอย่าง อย่างหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นยิ่งติดต่อ contact คนเยอะๆ ก็ยิ่งมีโอกาส connection อะไรใหม่ๆเข้ามา เพื่อส่งเสริมหน้าที่การงานคุณให้เติบโตไปในทางที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ไม่เป็นไรแม้ความรักยังมาไม่ถึงหรือยังไม่มีมา แต่ว่าสิ่งดีๆมีเข้ามาจากคนที่คุณเข้าไปติดต่อ contact ด้วยก็ขอให้คุณนะคะ ทำงานได้อย่างราบรื่น สบายอกสบายใจ แล้วก็ประสานงานทุกๆคนได้อย่างลงตัวนะคะ ขอให้การงานคุณก้าวหน้าก็พอแม้ว่าความรักมันจะยังไม่ได้ไปถึงไหน ก็ไว้เดือนไหนที่มันมีความรักดีๆเข้ามาอาจารย์แพทย์จะมาเคลียร์ให้ฟังก่อนแต่เนิ่นๆนั่นเองนะคะ จบแล้วสำหรับพลังงานของคนโสดนะคะ หากใครชอบการอ่านไพ่ของอาจารย์แพทย์ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่อาจารย์แพทย์จะนำมาลงให้เป็นประจำ ในช่วงนี้อาจารย์แพทย์จะลงคลิปอยู่ประมาณสัก สี่คลิปที่เป็น ความรักตามธาตุและอีกสิบสองคลิปเป็นความรักตามราศีในแต่ละราศีเท่านั้น ในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีคลิปความรักของคนเกิดแต่ละวันนะคะ เพราะฉะนั้นเวลามันไม่กระชั้นเท่าไหร่ ไม่ ไม่ค่อยพอ ก็เลยทำแค่แค่นี้ไปก่อนนะคะ ก็เอาไว้เดี๋ยวถ้าเวลามากกว่านี้อาจารย์แพทย์ก็จะมาขยายคลิปให้ว่าจะทำอะไรอีกนั่นเองนะคะ โอเคจบแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย